บเวิบมากลิ่น มีแค่กลิ่นแค่อะไรแต่ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆสักทีนะครับ เห็นมาเป็นรูปเป็นร่างยิงให้หงายท้องเลยผีก็ผีเหอะมาเนี่ยนะครับ
เล่าเรื่องแฝดลิ้นดำให้ฟังหน่อยค่ะ
แฝดลิ้นดำมันก็ มันเป็นความเชื่อของพวกกะเหรี่ยงเขาอะเห็นใครแปลกก็ ว่าเป็นผู้มีบุญมีบุญมาเกิดนะแฝดลิ้นดำเหมือนกับ เป็นความเชื่อเหมือนกับทางทิเบตนะ ลามะน้อยอะไรลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าเด็กกะเหรี่ยงเนี่ยเท่าที่ผมเที่ยวคลุกคลีสัมผัสแล้วก็สนิทสนมกันตั้งแต่ปีสามหนึ่งยันปัจจุบันอย่างเงี้ยนะ พวกนี้เขาต้องต่อสู้ชีวิตนะเขาหวังว่าเขาจะกอบกู้ประเทศไอ้ รัฐกอทูเลประเทศกะเหรี่ยงเขากลับคืนมาได้ไทยใหญ่มาได้เขาสู้